สวัสดีค่ะ ปรียา คนขยันจ้า ไปนาจ้ะ ไปนา ไปนา ไปเสียบปลาหมึก <laughs> ชมบรรยากาศจ้ะ บรรยากาศไปนา ขี่จักรยานจ้ะ ยันล่า ยันล่า บรรยากาศข้างทางจ้ะ 2 โมงครึ่ง แดดบ่จ้ะ แดดอย่างคักเลย แดด แดด ฮ้อน ฮ้อน ถืกฝนงามงาม เจ้าก็ไถฮุดแล้วจ้ะ นาดำจ้า นาดำ เจ้าดำเอาจ้าแถวนี้ เป็นนาดำ เจ้าขยัน ใกล้จะฮอดแล้วจ้า ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เมื่อยแล้ว เห็นแย้บ่จ้า แย้แล่นนำทาง แย้ก็มี ขอบคุณนะคะ ที่มานานำกัน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ